ของกิน
อีหยังนั่น ว้าย
มื้อนี้เฮาสิไปไสดี
บ่ฮู้คือกัน
ย่างไปเรื่อยเป็นเรื่อยก่อน เพื่อพ้อของกิน
อีหยังนั่น
ว้าย
ใจเย็น ใจเย็น มันบ่แม่นผีดอก
แล้วมันเป็นอีหยังแล้ว ตาแดงปานนั้นขนลุดหมดเลยเด้ นั่นมันตาของงู เพิ่นว่างูพวกนี้มันสิมากินเขียดในนาประจำ ตาของงูมันมีเซลล์พิเศษที่สะท้อนแสงไฟได้ดีคัก
โอ้ย โล่งใจเติบ
โล่งใจตายเลย งูมันสิกินกูติ อ้วนเฮ็ดจังไดล่ะ อยู่ใกล้กันไว้ อย่าให้มันเห็น อยู่ใกล้กันไว้เด้อ
อ้วน เบิ่งเรือนี่มาแต่ไส
คือมาจมอยู่หม่องนี่ ลอยระวังเรือทับนี่มัน
อ้วน มีอีหยังอยู่ในเฮือนั้น
เรือเก่า มันมีเรื่องเล่า
เรือเก่ามักมีเรื่องราว คนไม่เอามันไป ระวังนะ
อ้วน เงานั่นมันตามเฮามาบ่
โอ้ย
จ่อย อย่าคิดหลายนอนก่อน
โอ้กบอ้วนจ่อย มาเฮ็ดหยังอยู่หม่องนี่
เด็กน้อยสองโต ดึกละบ่นอนบ่
ผู้ชายแสงสีฟ้า
ระวังผีเด้อ โอ้ย ให้พรดีแท้
นั่นเงา อ้วน
อีหยังอยู่นั่น ใหญ่คักใหญ่แน่
นั่นมัน
อีกแล้ว อีหยังกะบ่ฮู้
นกกระสาเป็นนักล่าที่ปรับตัวได้ดี ใช้วิธียืนนิ่งรอเหยื่อในน้ำตื้น เป็นนักล่าที่ปรับตัวเก่ง ใช้กลยุทธ์ยืนนิ่งรอเหยื่อในน้ำตื้น และมีผงแป้งพิเศษช่วยทำความสะอาดขนหลังกินอาหาร
อ้วน เจ้าว่าอาหาร อาหารก็คือเฮาติ โอ้ยหนีเร็วอ้วน
สิเฮ็ดจั่งใดดีบัดนี้
ซอยค่อยแน่
นกกระยาง อ้วน ฟ้าวหนีไป เอาของดีไปเร็ว
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.
แว่นตาหายโตนี่ ปรับจากเทคโนโลยี พรางโตของระบบ ค่อยสีซอยให้เจ้าปลอดภัยการหักเหแสงบวกโฮโลแกรม จำลองฉากหลัง
โตนี้ ปรับจากเทคโนโลยีพรางโตในระบบเจ้า มันสิช่วยให้เจ้าปลอดภัย มันหักเหแสงรอบโตเจ้า ดังบ่มีหยังอยู่ แล้วระบบโฮโลแกรมสิฉายภาพฉากหลังซ้อนทับ
หายโตได มันบ่ได้หายโตไปอีหลีดอกอ้วน แต่มันใช้เทคโนโลยีการหักเหแสง ผสมกับการฉายภาพโฮโลแกรมพรางโตเจ้าให้หายจากสายตานกกระยางได้
ไปเลย จอย เร็วขึ้น
เจ้าหายไปไส
มันเป็นเทคโนโลยี ฟ้าวเถอะ นกกระย่างมันอาจสิไปแล้ว แต่เฮาต้องเฮ็ดตามคำสั่งระบบ ไปไสดี
มันไปไสแล้ว ข้อยพึ่งเห็นมันแหม โอ้ย โอ้ย ข้อยเป็นหยังไปนี่
ไปเสียไปใส่ ตะกี้ยังเห็นอยู่เลย โอ้ ปาด หรือว่ากูหน้ามืดตาลาย
อ้วน เฮาแกล้งกบโตนั้นบ่ บล็อก นี่นี่เฮามีแผนสิแกล้งบักอ้วน นั่นนั่น เฮาสิย่องเข้าไปใกล้ๆแล้วกระโดดใส่ให้มันตกน้ำเลย
แมลงตัวนี้ น่าอร่อย
เฮ้ย ไปไสแล้ว คือบ่เห็น
ไผ ไผมาอำ อย่ามาอำข่อยเด้อ
อยากกินไส้กบอ้วน
ยังหลอกข้อย อยากกินไส้กบอ้วน
ผี ผีอีหยังหลอกข้อย
โอ้ย ไอ้อ้วนเอ้ย อ้วน
อ้วน พอแล้ว เจ้าคือแกล้งผู้อื่น
ม่วนคัก บักอ้วนคงคิดว่าแม่นผี
จ่อยเอ้ย ข้อยเกือบจมน้ำแล้ว